สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Bharat Auto Review วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคทองของรถกระบะคลาสสิกกับตำนานที่ยังคงอยู่ในใจของหลายคน 1985 Isuzu Faster Turbo Diesel รถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่กระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและจิตวิญญาณของวิศวกรรมญี่ปุ่นแท้ๆที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกตกหลุมรัก ในช่วงปี 1980s Isuzu ได้สร้างชื่อเสียงระดับโลกจากการผลิตเครื่องยนต์ดีเซลที่มีความทนทานสูง และ Faster Turbo Diesel คือหนึ่งในตัวแทนของความสำเร็จนั้น เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตรของมันให้แรงบิดมหาศาลแม้ที่รอบต่ำ และสามารถลากน้ำหนักบรรทุกได้อย่างง่ายดาย เสียงเครื่องยนต์ในขณะเดินเบายังมีเอกลักษณ์ที่เข้มข้น ฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อทำงานหนักจริง ๆ รูปลักษณ์ภายนอกของ Isuzu Faster ปี 1985 นั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังไฟหน้าทรงเหลี่ยมกันชนเหล็กแน่นหนาและเส้นสายตัวถังที่ดูตรงไปตรงมา มันสะท้อนถึงยุคที่รถกระบะถูกสร้างเพื่อใช้งาน ไม่ใช่เพื่อโชว์ภายในห้องโดยสารเรียบง่ายใช้งานง่ายทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขับรู้สึกมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ยากลำบาก สิ่งที่หลายคนยังชื่นชอบเกี่ยวกับ Faster Turbo Diesel คือความประหยัดน้ำมันมันสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลโดยใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย เพราะระบบเทอร์โบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ทำให้ได้พละกำลังและความเร็วที่ดีโดยไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมในหมู่คนรักรถกระบะคลาสสิกทั่วเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วย แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 40 ปีแต่หลายคันของ Isuzu Faster Turbo Diesel ยังโลดแล่นอยู่บนถนนบางคันได้รับการบูรณะอย่างสวยงามเพื่อเก็บไว้เป็นรถสะสม บางคันยังถูกใช้งานในฟาร์มหรือหมู่บ้าน เพราะความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์และโครงสร้างที่ไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลา นี่ไม่ใช่เพียงรถเก่าแต่มันคือเรื่องราวของยุคที่คนยังเชื่อในคุณภาพ และฝีมือการสร้างรถยนต์ที่แท้จริง Isuzu Faster Turbo Diesel ปี 1985 จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือมรดกทางวิศวกรรมที่ยังคงบอกเล่าความภาคภูมิใจของ Isuzu มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับชม Bharat Auto Review แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอีกหนึ่งตำนานของวงการยานยนต์ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน